สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปการติดแอร์นะครับ ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า แอร์ตัวนี้นะครับ มันมีข้อดีและข้อสังเกตยังไงแล้วกันนะ ตัวนี้ เป็นแอร์ของยี่ห้อ Central Air นะครับ 18,480 BTU ก็เป็นแอร์ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ระบบอินเวอร์เตอร์นะฮะ แต่ที่ติดตัวนี้นะครับ เพราะว่าด้วยราคานะครับผม 18,480 BTU นะครับ ราคาพร้อมติดตั้งนะฮะ 17,500 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่รีโมทกันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ก็สามารถ ใช้รีโมทเหมือนแอร์ทั่วไปนะ แต่ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ คือ เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะฮะ เนี่ยครับผมถ่ายมาถึง1นาทีเนี่ย อันนี้คือเย็นแล้วนะฮะ ที่ 21 องศานะครับ คือเย็นเร็วมากจริงๆนะตัวนี้ แต่ก็ จะมีข้อ สังเกตแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้า ผมอยู่ในห้องนะครับ เนื่องจากตอนติดตั้งนะครับ ผมลืม ให้พี่เขา ขยับคอยออกไปด้านข้างนะ ตอนนี้คือคอยร้อนนะครับ มันอยู่ตรงแอร์ข้างหลังนี้เลยนะครับ หลังผนังนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ มีเสียง ของคอยร้อนค่อนข้างดังนะฮะ คือคอยร้อนเนี่ยทำงาน ค่อนข้างจะได้ยินเลยนะครับ จะไม่เหมือนแอร์ยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งก็อาจจะดังเหมือนกันแต่น้อยกว่านะ ส่วนเดี๋ยวมาดูข้างในเครื่อง ของตัว แอร์แล้วกันนะครับ ผมว่าก็เหมือนระบบทั่วๆไปนะครับ เนี่ยนะก็จะมีแผ่นกรองให้นะครับผม เป็นแผ่นกรองหยาบนะครับ แล้วก็จะมีไส้ข้างในเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นคือไส้กรองตัวอะไร สามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง พอใจมากนะจริงๆสำหรับแอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รีโมทกันนิดนึงแล้วกันนะ รีโมทก็จะเป็นรีโมทเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับของ เหมือนรีโมทแอร์ทั่วๆไปเลยนะฮะ หน้าจอก็จะมีบอก มีฟังก์ชันต่างๆนะครับว่าปุ่มเปิดปิดปุ่มโหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูกันตรงนี้อันนี้จะเป็นโหมดความชื้นนะฮะแล้วก็เป็นโหมดพัดลม แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดไม่แน่ใจนะครับแต่คือ ถ้าจะให้แอร์เย็นนะฮะต้องปรับมาที่โหมด ทำความเย็นจะเป็นรูปเกล็ดหิมะอันนี้นะครับไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะเปิดโหมดอื่นนะผมลองแล้วไม่เย็นนะไม่ว่าจะเป็นโหมดความชื้นโหมดพัดลมอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยครับปุ่มเทอร์โบเนี่ยครับโอ้เนี่ยพอกดปุ๊บเทอร์โบใช่ไหมมันจะขึ้นฟังก์ชันเทอร์โบโอ้โหจะเสียงดังมากจริงนะครับ แต่คือ ผมจะเปิดตอนที่ เข้าไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ออกมา บอกได้เลยว่าห้อง เย็นฉ่ำจริงๆนะฮะ เนี่ยมันจะค่อนข้างดังนะครับแต่ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็จะมีโหมดสวิงอันนี้ สวิงนี้สามารถปรับที่รีโมทได้นะครับขึ้นลง ปรับให้หยุดก็ได้นะฮะ ตัว timer นะครับตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ตัวนี้ปิดแสงไฟนะครับที่เครื่องนะครับเผื่อเวลาตอนคืนไม่อยากให้มีแสงก็กดปิดเปิดได้นะครับ ส่วนนี้เป็นโหมด sleep นะครับโหมด sleep นี่ก็ ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ สำหรับการใช้นอนนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยลองกดดูนะปรับลดอุณหภูมิได้สูงสุด16องศานะครับ ซึ่งปกติผมตั้งไว้กลางวันเนี่ย21องศานี่ก็เย็นแล้วนะถ้ากลางคืนนี้ต้องตั้งไว้25นะครับ เพราะไม่งั้นมันหนาวมากจริงนะมันนอนไม่ได้นะมันเย็นมากครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านที่ผมซื้อใน Shopee นะครับก็ลอง search เข้าไปดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับราคาพร้อมติดตั้งนะฮะ 17,535 บาทครับ